สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJ Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับเป็นได้ทั้งพืชสมุนไพร และพืชผักที่สามารถกินได้ เขามีชื่อเรียกว่าต้นน้ำใจใคร่ ต้นน้ำใจใคร่นี้นะมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อพี่น้อง เช่น เครือขนตาช้าง ต้นโคยเสียบ ต้นอีทก ต้นเยี่ยววัว ต้น กระทอกม้าต้นน้ำใจใคร่ หญ้าถลกบาทกระทอกกระเดาะ ผักรูด และอื่นๆอีกหลายชื่อพี่น้อง มีประมาณสัก30 ชื่อ ตามท้องถิ่นที่เขาเรียกกัน ลักษณะเป็น ไม้เถาหรือไม้พุ่มรอเลื้อยมีความสูง 2-5 เมตร ตามกิ่งก้าน มีกิ่งก้านมากมาย นะครับนี่คือ ลักษณะของ ดูโคนเขาดูเปลือกต้นเขาส่วนที่ใช้ก็คือเปลือกต้นนี่คือลักษณะของเปลือกต้น เปลือกต้นมีสีออก น้ำตาล ออกเทาๆขาวๆ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด นะครับมีการกระจายพันธุ์ในเขตอินเดียศรีลังกาพม่าจีนภูมิภาคอินโดจีน ในบ้านเราเจอทุกภาค ลักษณะใบ เป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ รูปรีรูปขอบขนาน ปลายใบแหลมโคนใบสอบขอบใบ เรียบ ลักษณะดอกออกดอกเป็นกระจุกตามซอกใบ ดอกมีกลิ่นหอมสีขาว ลักษณะผล เป็นแบบผนังชั้นในแข็งลักษณะรูปรีรูปไข่ ผลอ่อนสีเขียวผลแก่ผลสุกออกสีชมพูชมพู เกือบแดง สรรพคุณทางยาของเขาเปลือกต้นมีรสฝาดร้อนต้มน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง เป็นยาชูกำลัง โดยเฉพาะถ้าใช้เปลือกต้นเป็น ไปดองเหล้านี่เป็นยาโดบชั้นยอดพี่น้อง เนื้อไม้มีรสเฝื่อน ต้มน้ำดื่มเป็นยาคุมธาตุถอนพิษเมาเบื่อทั้งปวง รากรสสุขุมใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้ แก้เด็กตัวร้อน ใบมีรสฝาดเมานำมาตำให้ละเอียด ใช้สุมกระหม่อมของเด็กแก้ปวดศีรษะแก้ไข้หวัดคัดจมูก นี่คือสรรพคุณทางยาของ ต้นน้ำใจใคร่ส่วนมากเป็นที่รู้จักกันมานานก็คือ เขาใช้เปลือกต้น ไป ตากแดดแล้วคั่วให้เกรียม ใช้ดองเหล้าเป็นยา เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ อย่างดีเลยพี่น้อง เป็นยาโดปชั้นยอด สมุนไพรน้ำใจใคร่ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดแชร์ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้ อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม